สาระน่ารู้โดยสำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัดกำแพงเพชร
ตอนร้องเรียนไปแล้ว เราจะปลอดภัยมั๊ยนะ
เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะมีผู้ร้องมาติดต่อค่ะ
ครับเชิญมาเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจ้าหน้าที
สวัสดีครับ
่
มีเรื่องอะไรครับ
พอดีว่าวันนี้ดิฉันร้อนใจมากเลยค่ะคุณเจ้าหน้าที่พอดีอยากจะทราบว่าถ้าเกิดว่าดิฉันร้องเรียนทุจริตไปเนี่ยดิฉันจะมีความปลอดภัยไหมอะคะ
อ๋อใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวตามมาตรา 36นะครับแห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศ2561นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้มีการห้ามพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับหรือบุคคลที่คณะกรรมการปปชนะครับแต่งตั้งหรือมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
เปิดเผยข้อมูลนะครับซึ่งเป็นข้อมูลของผู้กล่าวหาผู้แจ้งเบาะแสและผู้ซึ่งเป็นพยานนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลนะครับทางการเงินข้อมูลการศึกษาหรือข้อมูลการทำงาน
อืม อืมค่ะ
นะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับทางสำนักงานปปชนะครับจะปกปิดเป็นความลับนะครับไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ
อ๋อค่ะ
ครับผม
อ๋อได้ยินอย่างนี้ดิฉันก็เบาใจขอบคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับ
สู้ให้สุดหยุดการโกง